สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกคนแล้วก็สวัสดีนะคะแฟนๆเพลงของพี่สุนารีราชสีมาทุกคนนะคะวันนี้นะคะพี่สุอยากจะมาเชิญชวนทุกคนได้เข้าไปชมนะคะงานเดินแบบผ้าไหมไทยนะคะไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่สิบเอ็ดนะคะในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้งานเริ่มตั้งแต่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปตัวพี่สุเองแล้วก็ศิลปินเยอะแยะมากมายไปขึ้นคอนเสิร์ตในงานนั้นด้วยนะคะโดยงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมฉลองเก้าสิบพรรษาจริงๆแล้วผ้าไหมไทยนะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยชื่นชมมากๆนะคะกับผ้าไหมไทยเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทย ผ้าไหมไทยเป็นความภาคภูมิใจของเรางานนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ